ประธานปารีสลงมือคุยเองสัญญาใหม่ของทางเอ็มบัปเป้ คาร์ราเกอร์แจ้งเหตุทำไมชอบรูเบน ดิอาสมากกว่าฟันได Liverpool จ่อยเลยเปอร์โต้ปัดข้อเสนอ 23 ล้านปอนด์ซิลโอตาวิโอ โชต้าโพสต์อำลายูโรสุดเศร้าเลยหลังโปรตุเกสร่วง 16 ทีมสุดท้าย Liverpool เบอร์อีกครั้งบาเยิร์นตั้งราคาโกมองทะลุกว่า 100 ล้านเลยทีเดียว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงั้นทางนาเซอร์ อันเคเลฟี่ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมลงมือเจรจาด้วยตนเองในสัญญาใหม่ของคีลิยัน เอ็มบัปเป้หัวหอกตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศส โดยเอ็มบัปเป้คนนี้เหลือสัญญากับทางเปแอสเชถึงเพียงแค่ซัมเมอร์ 2022 หรืออีกเพียงแค่ปีเดียวทำให้ในช่วงที่ผ่านมาตกเป็นข่าวกับหลายทีมทั่วสโมสรยุโรปนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาดริดยอดทีมจากทางลาลิกาสเปนแล้วก็ Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งปารีสนั้นพยายามหลายต่อหลายครั้งในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ออกไปเพื่อรั้งตัวให้เขาอยู่กับทีมต่อในระยะยาวและล่าสุดก็มีรายงานมาว่านาเซอร์ อันไคเรฟี่ประธานสโมสรนั้นเตรียมจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเอง โดยเลกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสระบุเลยว่าอันเคเรฟี่นั้นจะทำหน้าที่การเจรจาเองสำหรับสัญญาใหม่ของเอ็มบัปเป้ก่อนสื่อดังกล่าวนั้นจะเสริมเพิ่มเติมอีกว่าหัวหอกไว้2ปีรายนี้ต้องการต่อสัญญากับทีมออกไปแม้อาจจะเป็นระยะเวลาเพียงแค่2หรือ3ปีเท่านั้นก็ตามทีทางนี้เอ็มบัปเป้นะผมเพิ่งจะอกหักดังเป๊ะนะฮะกับทีมชาติฝรั่งเศสที่พ่ายจุดโทษต่อทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จนตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยที่เจ้าตัวนั้นยิงประตูไม่ได้เลยและก็เป็นคนเดียวที่พลาดจุดโทษอยู่ณเวลานี้ เจมี่ คาร์ราเกอร์เปิดเผยมาว่าเขานั้นรู้สึกชื่นชมโรเบน ดิอาสกองหลังของทางแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วมากกว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังจอมแกร่งของทาง Liverpool ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสนั้นย้ายจากทางเบนฟิก้ามายังถิ่นเอติอาสเมื่อช่วงซัมเมอร์และเจ้าตัวนั้นก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้กลับมามีควานคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกครั้งในขณะที่สตาร์หงแดงนั้นได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาล แม้จะเคยเล่นกับทาง Liverpool มาก่อนแต่ทางคาร์ราเกอร์นั้นก็ได้เปิดเผยมาว่าเขาก็ชื่นชอบดิอาสมากกว่าฟันไดเนื่องจากทำให้นึกถึงตนเองเมื่อครั้งยังเป็นนักเตะ โดยเหตุผลที่ผมรักดีอาร์สมากๆนั้นก็เพราะว่าเขาทำให้ผมนึกถึงตนเองเขามีสมาธิอย่างเต็มที่ผมสามารถเห็นมันได้เมื่อตอนที่เขาลงสนามเขาพูดไม่หยุดเลยเขาไม่เคยหยุดเพราะเขาไม่ได้มีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนกับทางเฟอร์จิล ฟันไดค์ โดยเขาได้บอกว่าเราต่างเชื่อได้เลยว่าฟันไดค์สามารถเล่นไปสูบซิก้าไปก็ได้เขาทำแบบนั้นได้หลายครั้งเพราะเขาเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของดีอาร์สซึ่งเขาเหมือนผมมากเลยนะตอนที่ยังเป็นนักเตะซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมือนกับทางเรโอเฟร์นันที่ได้บอกเอาไว้ ดังนั้นถ้าผมอยากจะยกระดับให้กับเท่ากับทางเรโอหรือดีอาร์ส ต้องการยกระดับให้เท่ากับทางฟันไดหรือถ้าแมนซิตี้อยากเก็บคลีนชีทได้มากๆเนี่ยเหรอและก็มีเกมรับที่แข็งแกร่งเขาต้องท็อปฟอร์มในทุกๆนัดให้จงได้เขาต้องมีสมาธิทุกอย่างต้องเต็มร้อยในขณะที่ทางฟันไดไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้คาราเกอร์คนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย สโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 23 ล้านยูโรหรือประมาณ 19 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวโอตาวิโอมิดฟิลด์ของทางเปอร์โตแต่ก็ถูกปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยก่อนหน้านี้ทางเอโบลาสื่อของโปรตุเกสรายงานมาว่าหงแดงให้ความสนใจเพลย์เมเกอร์บราซิเลียนของทางเดอะดราก้อนและทั้งสองสโมสรใกล้จะบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โดยนักเตะมีเงื่อนไขลดค่าสัญญาลงจาก 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 51 ล้านปอนด์เหลือเพียง 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 34 ล้านปอนด์จนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุเลยว่าข้อเสนอกว่า 23 ล้านปอนด์พร้อมด้วยมาโก โกรยิชมิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียที่ Liverpool ยื่นให้กับทางเปอร์โตได้พิจารณานั้นถูกปัดตกไปเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากทีมจากทางโปรตุเกสนั้นต้องการเงินก้อนโตมากกว่าโดยเปอร์โตต้องการให้ทีมของเจเกนคอปยอมจ่ายเงินจำนวนกว่า 40 ล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญาของโอตาวิโอซึ่งตอนนี้หงแดงมีเวลาไม่มากมายนักเนื่องจากเงื่อนไขนี้จะหมดเขตในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ หาก Liverpool ไม่ยื่นข้อเสนอตามที่ทีมจากโปรตุเกสต้องการจะทำให้พวกเขาต้องจ่ายเงินสูงถึง 60 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาเดิมของกองกลางแซมบ้าในช่วงซัมเมอร์นี้ ดิเอโก้ โชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสสังกัดสโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลอังกฤษออกมาโพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวอำลาศึกยูโร 2020 หลังตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยแชมป์เก่าถูกจับมาอยู่ใน Group of Death นะฮะที่ประกอบไปด้วยเยอรมนีฝรั่งเศสและก็ฮังการีโดยพวกเขาสามารถทำได้ 4 คะแนนจากทั้งหมด 3 นัดและเข้ารอบสู่รอบน็อกเอาท์ฐานะทีมอันดับ 3 ดีที่สุดโดยโคจรมาพบกับทีมเต็งอย่างทางเบลเยียมมันเอง อย่างไรก็ตามโปรตุเกสนั้นก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปได้โดยพวกเขาแพ้กับทีมอย่างทางปีศาจแดงแห่งยุโรปด้วยสกอร์ฉิวเฉียดไป 1-0 จากลูกยิงของทอร์แกนอาซาในช่วงท้ายครึ่งแรก สำหรับทางโชต้านั้นเขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเคียงข้างกับทางคริสเตียโน โรนัลโดทั้ง 4 เกมโดยทำผลงานได้อย่างน่าพอใจด้วยการทำไปแล้ว 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากแมตช์ที่พ่ายกับทางเยอรมนีไป 4-2 ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้โพสต์ลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวหลังจากที่ต้องเก็บข้าวของกลับจากการตกรอบน็อกเอาท์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โชคดีที่เรานั้นไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้ในศึกยูโร 2020 นะในครั้งนี้ทั้งหมดนี้มันคือฟุตบอลแม้ว่าเรานั้นจะทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วก็ตามทีเราก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุนที่น่าทึ่งนี้แล้วเราจะกลับมาใหม่กันอีกครั้งสกายเยอรมนีรายงานมาว่าบาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมในการขอซื้อคิงส์ลีย์โกมันไปทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากที่เจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool และก็อีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยนักเตะเฟรนช์แมนคนนี้กลายเป็นเป้าหมายของบรรดายักษ์ใหญ่จากทางอังกฤษทั้งหงแดงแมนเชสเตอร์และก็ chelsea หลังจากที่มีข่าวว่านักเตะนั้นยังไม่ได้รับการเสนอสัญญาใหม่จากต้นสังกัดเลย โดยจากการรายงานระบุเลยว่าโกมองและก็บาเยิร์นนั้นยังไม่สามารถตกลงกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ได้เนื่องจากนักเตะนั้นต้องการค่าเหนื่อยอยู่ที่ 12 ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ 10 ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากหักภาษี ซึ่งคาดกันว่าโกมองจะมีค่าตัวในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้อยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรหรือประมาณ 34 ล้านปอนด์แต่ทีมแชมป์บุนเดสลีกานั้นก็ได้เปิดเผยแล้วว่าพวกเขายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมจากทีมใดเลยในเวลานี้ อย่างไรก็ตามบาเยิร์นนั้นก็ยังไม่อยากจะปล่อยปีกวัย 25 ปีรายนี้ออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางสกายเยอรมนีนะฮะระบุเลยว่าพวกเขาพร้อมตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 85 ล้านปอนด์เพื่อป้องกันการย้ายทีมในขณะที่เจ้าตัวนั้นยังเหลือสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2023 กันเลยทีเดียว แกรี่ เนวิลอดีตแข้งที่ผันตัวมาเป็นกูรูฝีปากกล้ายอมรับว่าเขาเองนั้นก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจินนี่ไวดุมถึงไม่มีสถิติในการทำประตูกับทาง Liverpool ได้มากเท่ากับที่เขาทำให้กับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือกับทีมอื่นๆที่เคยค้าแข้งมา โดยทางจอไวดุมนั้นลงเล่นกับทาง Liverpool ไปทั้งหมด 237 นัดใน 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเขาทำประตูให้กับทีมหงส์แดงไปแล้วแค่ 22 ประตูเท่านั้นในทุกรายการขณะที่สถิติทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นดาวเตะวัย 30 ปีรายนี้ทำไปถึง 25 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 79 นัด และถ้ามองย้อนกลับไปถึงสมัยที่เจ้าตัวนั้นยังเล่นให้กับทางเฟเยนูร์ดนะฮะและก็ PSV ก็มีสถิติทำประตูไปถึง 25 ประตู และก็อีก 56 ประตู จากการลงสนามทั้งหมด 135 นัด และก็ 154 นัด ตามลำดับ พอย้ายมาอังกฤษอยู่กับทางนิวคาสเซิลแค่ฤดูกาลเดียว ก็ยิงไปถึง 11 ประตูแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถยิงประตูได้มากมายที่ Liverpool นะ ผมรู้ว่าเขาไม่ใช่นักเตะในแนวรุกเต็มตัวกับทาง Liverpool แต่เขาก็ได้เล่นในระบบกองกลาง 3 คนที่มีโอกาสไม่ใช่น้อย ส่วนด้านหลังของเขายังมีฟาบินโญ่ป้องกันเอาไว้ได้ ดังนั้นข้ออ้างที่เขาไม่เน้นเกมรุกคงจะไม่ใช่แล้ว แต่ผมแน่ใจมาว่า Liverpool จะต้องคิดถึงเขาอย่างแน่นอนที่ย้ายออกไป คล็อปเองก็มักจะใช้งานเขาอยู่เสมอ เขาเป็นนักเตะคนสำคัญในแท็กติกของเขา และเขาก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่ณปัจจุบันนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ